สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฆอร์เก้ มาร์ตินได้ออกมายอมรับแล้วว่า เต็งหนึ่งของดูคาติยังไม่ใช่เจ้าตัว แต่เต็งหนึ่งของดูคาตินั้นคือเป็กโก้ครับ ฆอร์เก้ มาร์ตินกับการเริ่มการแข่งขันโมโตจีพี 2024 ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ 3 สนามแรกเจ้าตัวกดไป 5 โพเดียม จากทั้งหมด 6 ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงคะแนนแชมเปี้ยนชิพครับ คะแนนสะสม 80 คะแนนครับ โดยปีที่ผ่านมาถึงแม้ฆอร์เก้ มาร์ตินจะมีการลุ้นแชมป์โลกจนหยดสุดท้าย แต่ 3 สนามแรกฆอร์เก้ มาร์ตินเก็บคะแนนได้เพียง 29 คะแนนครับ ส่วนต่าง 31 แต้ม ตอนนี้ฆอร์เก้ มาร์ตินยกระดับได้อย่างน่ากลัวมากๆครับ แม้เขาจะมีฟอร์มที่ดีบวกกับความสม่ำเสมอ แต่มาร์ตินก็ยังยืนยันอีกว่านักแข่งเต็งหนึ่งของดูคาติไม่ใช่เจ้าตัว แต่เป็นฟรานเชสโก บัญญา เจ้าของแชมป์โลกโมโตจีพีคนปัจจุบัน พร้อมกับเผยว่าพอใจในการทำงานและผลประกอบการที่ทำได้ สิ่งที่ต้องทำต่อไปนี้คือการรักษาระดับเอาไว้ และไม่ให้เสียสมาธิ มาฟังคำกล่าวของฆอร์เก้ มาร์ตินบ้างครับ ฆอร์เก้ มาร์ตินได้พูดว่า แน่นอนครับ ผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องแชมป์โลกในเวลานี้ ผมยังไม่อยากโฟกัสตรงนั้น เราแข่งขันทุกแต้มก็เพื่อแชมป์ ผมดีใจครับที่เรามาถึงจุดนี้กับการคว้ามาได้ถึง 80 คะแนน เอาจริงๆมันเยอะมาก ด้วยผลงานนี้เราต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราทำได้ และเดินหน้าต่อ แค่โฟกัสที่ตัวเอง และพยายามปรับปรุงผลงานให้ดีกว่าปีที่แล้ว ผมคิดว่ามีนักขับหลายคนที่สามารถต่อสู้เพื่อแชมป์โลกได้ แต่ผมก็ยังเชื่อว่าเป็กโก้ยังคงเป็นเต็งหนึ่ง เขาคว้าแชมป์โลกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และเขาก็ยังเป็นนักบิดเบอร์หนึ่งของดูคาติ คู่แข่งทุกคนมีความแข็งแกร่ง มาร์ค เปโดร อคอสตาก็มีความสม่ำเสมอมาก ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้ เอเนียก็ยังแข็งแกร่ง ความสำคัญก็คือเราต้องมีความสม่ำเสมอและมีสมาธิกับงานของตัวเอง ที่ผ่านมาการแข่งขันมันยืนยันครับว่าคนที่จะเป็นแชมป์ต้องมีความสม่ำเสมอ เราจำเป็นต้องมีสิ่งนั้น ซึ่งผมคิดว่าณจุดนี้เราทำได้ดีเลย เรากดไป 5 โพเดียมจากทั้งหมด 6 ดังนั้นเราเดินทางต่อในเส้นทางนี้ และถ้าหากว่าเรามีการหล่นโพเดียมไปอยู่อันดับที่ 4 ผมก็ยังโอเคครับ และเป้าหมายของผมคือการคว้าชัยชนะ เราล็อกเอาไว้แบบนี้ นี่ก็เป็นคำกล่าวของฆอร์เก้ มาร์ตินครับ อย่างไรในเวลานี้นะครับ ก็มีนักแข่งหลายคนที่ฟอร์มค่อนข้างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งมาร์ค เปโดร อคอสตา มาเวริก บีญาเลส ฆอร์เก้ มาร์ติน คนเหล่านี้แหละครับ ที่จะมาแย่งแชมป์โลกไปจากฟรานเชสโก บัญญายา ผมคิดนะครับว่า ปีนี้ MotoGP จะมีการแย่งแชมป์โลกที่ค่อนข้างดุเดือดครับ และสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ